บอยโชคชัยกลับมาใช้ชีวิตธรรมดา เป็นอีกหนึ่งความสุขในชีวิตเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงหนุ่มบอยโชคชัย หรือบอยภาสกร กับการใช้ชีวิตเรียบง่าย ครอบครัวเล็กๆ ไม่หรูหรา ขอเพียงพอก็พอแล้ว ล่าสุดเป็นที่ปลื้มใจเมื่อภรรยาสาว กิฟภควลัน คลอดบุตรชายคนที่สองจากอายุครรภ์ สามสิบแปด สัปดาห์ ออกมาอย่างปลอดภัย ได้เห็นความหล่อเหลากันชัดๆ โดยบอยได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าเด็กชายดารันบุญวรเมธี น้ำหนัก สามพันหนึ่งสิบเจ็ด กรัม ออกมารายงานตัวแล้วครับผม ขณะเดียวกันทำเอาน้องดาวินตื่นเต้นไม่น้อยตั้งแต่เช้าเพื่อเข้ามาดูน้องชาย จนคุณพ่อได้แอบเก็บภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ชม โดยเผยว่า ตื่นเต้น ตั้งแต่เช้านี้ตื่นมาเจอคนแรกอยากเฝ้าดารัน ซึ่งบอยหรือโชคชัยบุญระบุญวรเมธี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักแสดงน้องใหม่ สังกัด Power Tree ช่อง สาม เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนทวีทาภิเษก และตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศ สาขาประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย หนุ่มบอยเข้าวงการตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปี ด้วยการถ่ายโฆษณา คลอสโลโลน จนความสดใสไปเตะตาแมวมองเข้า จึงถูกชักชวนให้ไปเล่นละครเรื่องแรก กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งกลิ้งหิน ที่เป็นที่รู้จักในสมัยวัยรุ่น นอกจากนี้ล่าสุดบอยได้โพสต์ภาพเซอร์ไพรส์จัดหนักจากภรรยาสายเปย์ นั่นคือรถใหม่ป้ายแดงที่เจ้าตัวเล็งมานาน ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมด้วยข้อความว่า ฝันดีแล้วคืนนี้ ขอบคุณคุณภรรยาเมียที่น่ารักมากๆเลยครับ ที่ทำให้ฝันของผมเป็นจริง แอบส่องรถคันนี้มานาน ฮ่าฮ่าฮ่า เซอร์ไพรส์กันแบบงงๆ ภรรเมียสายเปย์ รักภรรเมียนะครับ โควิดค่อยหายไปเที่ยวกันเย่ๆ ท่ามกลางเพื่อนๆ ในวงการและแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นอิจฉา คุณพ่อบุตรสองกันยกใหญ่ ทีมงานของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันค่ะ